ไปเล่นปีแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จตกรอบซะเป็นส่วนใหญ่ กลับมาเล่นไทยก็ยังตก เพราะความมั่นใจมันเสียไปครับ
อืม อืม
ก็เลยกลับมาเล่นในไทย ทั้งๆที่รู้ว่าเราฝีมือในไทยก็
ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่ก็ยังกลับมาถึงขั้นวิกฤตว่า
อืม อืม
ตีไปก็ยังคิดไปถึงเรื่องตรงนั้นอยู่ครับ
อืม อืม อืม
จนไม่เหลืออะไรเลยครับ
อืม ชีวิตนักกอล์ฟอาชีพนะครับ หลายคนคิดว่าคงมีตังค์เยอะแยะมากมาย ขับรถสปอร์ต ใช้ชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยได้ เพราะว่าเราหาตังค์ได้ง่ายขึ้นเหลือเกิน แต่ว่าเบื้องหลังของนักกอล์ฟอาชีพเหล่านั้นนะครับ กว่าจะมาถึงจุดนั้น น้อยคนเหลือเกินที่จะไปถึงจุดนั้นได้ แต่ว่าระหว่างทางเนี่ยเขาต้องเจออะไรมาบ้าง ช่วง Play Off วันนี้นะครับ เราจะมาพูดคุยกับนักกอล์ฟคนหนึ่งนะครับ ที่สามารถให้แง่มุมต่างๆของนักกอล์ฟอาชีพได้ว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วมีอะไรเกิดขึ้นอีกบ้างนะครับ กับปวิธ กมลตั้งประเสริฐ สวัสดีครับไช้
สวัสดีครับพี่เท่ครับ
ภาพที่พี่พูดสักครู่เนี่ยมันคือภาพของคนภายนอกที่มองเข้ามาเวลาเห็นเรารับถ้วย เห็นจำนวนเงินรางวัลที่เราได้ เห็นการใช้ชีวิตของเรา แต่ว่ากว่าถึงจุดจุดนั้นนะใช้นักกอล์ฟอาชีพด้วยกันจะสามารถบอกได้แหละว่าคนที่ถึงจุดนั้นมันมีแทบจะ สิบ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เริ่มมาด้วยกัน
หรืออาจจะน้อยกว่านั้น
อาจจะน้อยกว่านั้นด้วยใช่ไหม
ครับ
การที่มาถึงจุดนั้นได้ความยากลำบากมันคืออะไรใช้
จริงๆมันก็ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่วัยเด็กเลยครับตั้งแต่เล่นเยาวชนอะไรพวกเนี้ยครับก็ต้องยอมซ้อมหนัก
อืม ครับ
ต้องยอมเสียสละเวลาเล่นชีวิตในวัยเด็กวัยรุ่นเพื่อที่จะขยันฟิตซ้อมแล้วก็ต้องขอขอบคุณครอบครัวด้วยครับที่
อืม อืม
คอยเตือนตลอด
อืม
คอยผลักดันเราตลอดบางคนอาจจะไม่มีตรงนั้นก็เลยอาจจะออกนอกลู่นอกทางตอนเด็กอะไรเงี้ยครับก็เลยทำให้การซ้อมไม่ต่อเนื่อง
ไปบ้าง ใช้คือหนึ่งในคนที่ต้องเรียกว่าโชคดีเหมือนกัน เพราะว่าครอบครัวเราเป็นครอบครัวนักกอล์ฟเลย
ใช่ครับ
พี่น้องสามคน
ใช่ครับ
เล่นกอล์ฟทุกคน
ใช่ครับ
จะเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จทุกคนเลยไหม ก็อาจจะอยู่ อยู่ในระดับที่กึ่งประสบความสำเร็จแหละแต่คนที่เป็นหน้าเป็นตา
ครับ
ผมขอพูดอย่างนั้นนะ ก็คือจะมีใช้เนี่ยพี่ชายคนโต
ครับ
แล้วน้องเนี่ยคือเก่งในเรื่องของการสอนไปละ เป็นเทพการสอนไปละ
ใช่ครับน้องสองคนก็เป็นแปรผันมาเป็นโค้ชสอน
ใช่ไหม โดยเฉพาะน้องคนสุดท้ายนี่ได้ scholarship ไปเรียนที่อเมริกาด้วย
ใช่ครับ
โอ้โห ครอบครัวคนนี้ผมพ่อแม่ผมภูมิใจตายเลย
ก็อยู่กับกอล์ฟหมดเลยครับ
เริ่มต้นได้ยังไงครับ
จริงๆตัวผมเองตามคุณพ่อไป
อืม
ที่สนามไดฟ์ก่อนครับเพราะว่า
เหมือนเหมือนนักกอล์ฟทุกคนเลยอะ เด็กๆก็คือตามคุณพ่อไป
คือจริงๆพ่อก็ไม่ได้เกี่ยวกับกอล์ฟอยู่แล้วครับ
อ้าว
จนเขาเขาทำธุรกิจกับคนญี่ปุ่น
ครับ
แล้วคราวนี้ก็คนญี่ปุ่นก็คงชวนเขาเพราะว่าแต่ละแต่ละครั้งแต่ละครั้งเวลาคนญี่ปุ่นมาที่ไทย
อืม ตีกอล์ฟตลอดเลย
ก็ตีกอล์ฟตลอดพ่อก็ไปรอแต่คราวนี้ก็เหมือนกับไม่ได้แล้วเขาก็เอ้ยรอไม่ได้แล้วก็ต้องไปฝึกไปอะไรจะได้มาเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม อืม <chuckles> เหมือนคุณพ่อ
ใช่ครับคุณพ่อก็ไปฝึกในระหว่างที่ไปฝึกก็รับผมหลังเลิกเรียนอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม อืม
ก็ไปสนามไดตรงนั้นก็เป็นจุดเริ่ม
ครับ
ที่เราจับไม้กอล์ฟแล้วก็ได้ได้ลอง
อืมอืม
ตอนอายุแปดขวบ
แปดขวบ
ครับผม
เราคนแรกตามมาด้วยน้องอีกสองคน
ใช่ครับเอ่อตอนแรกชุ้งจะยังยังไม่ยังไม่เริ่มตีครับจะรอปีหนึ่งก่อนก็นั่งอยู่ในสนามไดนั่งรอ
อ่า ขณะที่คุณเริ่มแล้วน้องยังนั่งรออยู่
ใช่ครับก็นั่งทำกันบ้านนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าผมจะเป็นคนเริ่มก่อนเขา
อืมอืม
ตรงนั้นนะครับใช่
ก็ตาม step มาคือคนสุดท้ายก็มาเรื่อยๆเลย
ใช่ครับ
จนถึงการแข่งขันระดับเยาวชนเนี่ย นามสกุลตั้งกมลประเสริฐเนี่ยผมอยู่ในยุคคุณอาจจะเป็นรุ่นพี่คุณนิดนึงแหละแต่ว่าเห็นนามสกุลเนี้ยแทบทุกไฟต์มาตลอดเลย นี่ความสำเร็จของตระกูลคุณเลยนะ
ใช่ครับก็ตอนเด็กๆยอมรับว่าที่เล่นได้ดีเพราะว่าอาจจะความกดดันก็ยังน้อยด้วย
อืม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 
น้อยด้วยแล้วก็การแข่งขันอะไรมันก็ยังไม่ เรียกว่ายังไม่คอม competitive เท่าเท่ากับตอนนี้
ครับ อืม
มันจะเห็นได้ชัดกว่าแล้วว่าเด็กที่เก่งกับเด็กที่ไม่เก่ง
อืม
ก็มันก็จะอยู่ที่ตรงนั้นวนๆกันไปทุกครั้งทุกไฟท์ทุกแข่งอะไรก็จะอยู่ที่ชื่อตรงเนี้ย
อืม อืม ชื่อเดิมๆชื่อเดิมๆอืม
ชื่อเดิมๆตรงเนี้ยครับ
อืม
แต่พอมาเป็นโปรแล้วมันก็เป็นอีกเรื่อง
อืมเพราะพอเป็นโปรเนี่ยแน่นอนคุณจะเห็นแน่นอนแล้วว่าบางคนเราไม่เคยเห็นในยุคเยาวชนเลยอยู่โผล่มาเจอเราตรงนี้ได้ไงก็ไม่รู้
ใช่ครับบางคนตั้งแต่เป็นเยาวชนที่ ดูว่าตีกันไม่ค่อยดีพอมาเป็นโปรแล้วก็ตีดี
อืม
บางคนที่ตีดีก็ drop ลงไปก็มีตรงนี้มันก็อยู่ที่ระหว่างการใช้ชีวิตในวัยด้วยครับ
อืม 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 พอถึงจุดเป็นโปรเนี่ยใช้ใช้เล่นในทัวร์ไหนบ้างตอนนี้
ตอนนี้ผมเล่นเอเชียนทัวร์กับ European ครับ
ดูเป็นเป็นหลักกับเอเชียนทัวร์
European ผมก็จะได้แค่บางแมตช์
อืมก็คือที่เป็น gold sanction หรือว่าเป็นสิทธิ์จากที่เราสะสมในเอเชียนทัวร์ขึ้นไป
แต่เอเชียนทัวร์ ใช่ครับ ใช่ครับแต่เอเชียนทัวร์ก็ได้ได้เต็มอยู่ครับปีนี้
อืมรวมทั้งบางรายการถ้าเกิดว่างก็คือกลับมาแข่งในไทยด้วย
ใช่ครับก็ยังมี All Thailand ครับ
ครับเพราะฉะนั้นทัวร์หลักก็คือสองทัวร์ใหญ่อันเนี้ยเป็นความฝันของนักกอล์ฟไทยใน step แรกแน่ๆไปเอเชียนทัวร์ปั๊บไป จะเป็นทัวร์ก่อน
ครับ
ไป European Tour
ใช่
พี จี เอ ทัวร์บางคนโชคดีหน่อยก็คือมีฝีมือกระโดดไปนู่นเลยก็มีเหมือนกันแล้วแต่โอกาส
ครับผม
สองทัวร์เนี่ยแน่นอนว่าการออกไปใช้ชีวิตข้างนอกประเทศ ไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่
ความมั่นใจอย่างแรกคุณต้องมีแล้วในฝีมือคุณ อย่างที่สองที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาของทุกๆคนเลยนะ คือเรื่องของการ support ปัญหาที่คุณเคยเจอพวกนี้มันคือประมาณไหนบ้างครับ
เอ่อคนอาจจะมองว่า อย่างแรกเลยคือเออคุณได้เล่นแมตช์ใหญ่
อืม
ไปต่างประเทศไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่จริงๆแล้วถ้าเบื้องหลังคนที่
อืม
เรียกว่าออกไปตีแล้วยังคิดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายอยู่ครับมันก็ยังมีอยู่
ยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยว่าคนที่ออกไปตีเรื่องค่าใช้จ่ายคือประมาณไหนคือตีไปคิดไปเป็นช็อตเลยเหรอ
คือประมาณว่าเราจะต้อง save นู่น save นี่เดินทางเครื่องบิน flight เวลาที่มันถูกที่สุด
อ่า
นอนห้องที่ถูกที่สุด ซึ่งความสะดวกสบายตรงนี้มันก็จะลดลงกินอาหารที่ถูกที่สุด ซึ่งผมมองว่าตรงนี้ครับอาจจะเป็นทำให้การ performance ในการแข่งมันก็อาจจะ drop ลงเพราะว่า
มันกระทบไปด้วยแน่
บางทีคุณเดินทางด้วยด้วยระยะเวลาที่ไม่สบาย
ๆอืม
นอนในห้องที่คับแคบกว่า
อืมอืม
สภาพจิตใจอะไรก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมครับแล้วก็
อืม
บางคนเลือกที่จะทานอาหารเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเยอะ
อืม
เพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่าย
อืม
หรือไม่ก็อาหารเวฟอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้มันก็มันก็อาจจะทำให้ performance ในการแข่ง drop ลง
อืม พอจะบอกได้ไหมว่าแต่ละแมตช์เอาแค่ในเอเชียนทัวร์ก่อนละกันรอบๆประเทศเราเนี่ยออกไปครั้งหนึ่งอ่ะต่อหนึ่งรายการต้องมีประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ก็
cost เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นแน่
cost ที่เกิดขึ้นแน่ๆเลยผมว่าอย่างต่ำก็ต้องมีประมาณ สามหมื่น
ๆต่อหนึ่งรายการ
ต่อหนึ่งรายการใช่ครับเพราะว่า เราจะต้องมีค่าตั๋วค่าโรงแรม
อืม
ค่าแท็กซี่
อืม
แล้วก็ค่ากินเนี่ยสี่อย่างนี้แล้วก็ที่สำคัญคือค่าแคดดี้ครับค่าแคดดี้ถ้าเราเอาไปเองเราก็ต้องจ่ายค่าตั๋วเขาด้วย
อืม อืม ก็เหมือนเบิ้ลไปอีกคนหนึ่ง
เบิ้ลไปคนหนึ่งกินอยู่เขาก็ต้องอยู่กับเรา
อืม
ใช่ไหมครับค่าห้องบางที เอาแคดดี้ไปเองเราก็ไปแชร์กับคนอื่นมากไม่ได้เพราะมันก็จะคนเยอะเราก็ต้องเปิดห้องของเราเอง
อืม อืม ถ้าลองคิดง่ายๆนะคุณมีเงินที่จ่ายออกไปแล้วแน่ๆหนึ่งรายการเนี่ยสามหมื่น
ครับ
ซึ่งยังไม่รู้นะว่าเราจะได้ตังค์กลับมา พอดี cover ไหมหรือว่า ได้ตังค์มาสักบาทหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเพราะนี่คือ
ยังไม่รู้ครับ
cost ที่มันเกิดขึ้นแล้วแน่ๆ
เกิดขึ้นแน่ๆ
แต่การที่สมมติเราผ่านแต่ตัวเข้าไปเล่นสองวันหลัง การที่ได้สามหมื่นกลับมาเนี่ยคุณคิดว่าต้องจบอันดับประมาณที่เท่าไหร่ในเอเชียนทัวร์ถึงจะได้รับการ cover ตรงนี้
จริงๆในเอเชียนทัวร์ถ้าเกิดเข้ารอบไป อยู่ top สี่สิบผมคิดว่าได้ได้คืนแล้ว
cover แล้ว
cover แล้ว
top สี่สิบ
แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็เป็นเงินแสนเงินล้านครับ
อืมอืมอืม
ถ้าขึ้นไปได้ดี เป็นการออกไปแข่งที่ทรมานกันครับว่าเราจะต้องคำคือในหัวจะคำนวณตลอดว่าเราใช้จ่ายไปเท่าไหร่
อืม
ก่อนแข่งอะไรเงี้ยครับโอ้ยตี
นี่คือที่คุณพูดเมื่อกี้คือก่อนแข่งด้วยยังไม่ทันเริ่มเลย
ยังไม่ทันเริ่มเลยครับคิดไปแล้วว่า แบบนี้เฮ้ยแพงตั๋วแพงโรงแรมแพงนะเพราะว่าเราจะรู้ค่าโรงแรมอยู่แล้วว่าอาทิตย์นี้เท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็จะ
อืม ครับ อืม
เกิดความกังวลว่าเออถ้าตกรอบเราก็จะสูญเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
ผมเชื่อว่าตรงนี้ทุกๆคนคิดหมดครับแต่ว่าจะผ่านตรงนั้นได้มันก็ต้อง
ติดลบด้วย อืม
เราก็ต้องผ่านตัวเองมาให้ได้แต่ว่าผมก็อยู่ในช่วงนั้นแล้วก็ ก็ไม่ใช่ว่าจะดีครับคิดเยอะแล้วก็ตกรอบอยู่ก็บ่อยก็ทำให้เครียดเองด้วย
อืมอืม นี่คือความเครียดพี่เชื่อว่ามันเป็น ก้อนใหญ่หนึ่งหนึ่งก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งก้อนแรกก่อนที่จะของเอเชีย เพราะว่าพอพี่จะพูดถึงข้ามยุโรปแล้วแน่นอนว่าค่าเงินมัน
ครับ
กระโดดอย่างนี้แทบจะเป็นสองหรือสามเท่าในบางประเทศ
ใช่ คือปีแรกที่ไปยุโรป เราก็ได้เห็นถึงทุกๆอย่างครับว่าการเดินทาง
ครับ
ค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยครับ แต่เราเล่นโปรมาก็ถือว่านานอยู่ครับพี่ก็
อืม
ได้รู้อะไรมาเยอะแล้ว
อืม
เงินในเงินที่ใช้จ่ายในยุโรปก็ถือว่าหนัก กว่าเอเชียนทัวร์ประมาณห้าเท่าสี่เท่าได้เลย
อืม สี่เท่าห้าเท่า
ใช่ครับ
อืม เพราะฉะนั้น cost ที่มันเกิดขึ้นแน่นอนมันเป็น cost ที่มันเรียกว่า fixed cost ที่มันเกิดขึ้นแน่ๆ คุณมีโอกาสได้ก้าวผ่านไปจุดนั้นละ แล้วรู้ว่าวิธีการ maintain สภาพจิตใจหรือว่าสภาพแวดล้อมทั้งหลายที่มันไม่นอกเหนือจากเกมกอล์ฟเนี่ย ทำยังไง แต่ทีเนี้ยนักกอล์ฟรุ่นใหม่ที่อยากจะขึ้นมาถึงระดับแบบคุณบ้าง เข้ามาเอเชียนทัวร์ปีแรก เดินทางเอเชียนทัวร์ก้าวเข้าสู่แจมทัวร์หรือยูโรเปียนทัวร์ในระดับต่อไปเนี่ยอยากแนะนำเขากลุ่มนั้นยังไงบ้าง
คือทุกๆคนที่อยากเข้ามาก็บางคนที่มีสปอนเซอร์อยู่แล้วบางคนที่ไม่มีอย่างคนที่ไม่มีก็จะก็จะยากหน่อยตรงที่แบบบางทีเขาก็จะเครียดเรื่องค่าใช้จ่าย
อืม อืม อืม
บางทีถ้าตกเยอะๆแล้วมันก็จะท้อใช่ไหมครับแต่อยากให้คิดกลับกันตรงที่ว่าอย่างผมเคยผ่านมาแล้ว
อืม ครับ
คิดอย่างผมก็ก็ไม่ประสบความสำเร็จอยู่ดี
อืม
คิดซะว่าถ้าเราอยากได้ ความสำเร็จมาเราก็ต้องลงทุนครับ
อืม อืม
เราทำตัวเองให้ให้พร้อมที่สุดในการแข่งขัน
อืม
อย่าเพิ่งคิดถึงเรื่องค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายโอเคถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราตัดสินใจไม่เล่นก็จบแต่ถ้าเราไปเล่นแล้ว
อืม
เราอยากที่จะทำ performance ให้ดีที่สุดใช่ไหมครับถ้าเราชนะเราก็ได้เป็นเงินล้าน
อืม อืม
ก็ไปต่อยอดได้
อืม
อยากที่จะให้คิดกลับกันอีกนิดนึงว่า ไม่ต้องไปสนใจอะไรเล็กๆน้อยๆครับอย่างจะมา save ตัวเองกินมาม่านอนไกลๆถูกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ในเมื่อคุณมาตรงนี้แล้ว week นี้แล้ว
อืม
ทุกๆคนที่เขาเตรียมพร้อมดีกว่าคุณมีอีกเป็นร้อยคน
อืม
แล้วคุณทำอย่างนี้คุณก็สู้เขาไม่ได้อยู่แล้ว
อืม เหมือนตัดกำลังตัวเองไปแล้ว
ใช่ครับเพราะว่าคนที่แข่งอยู่ข้างบนข้างบนครับเขาไม่มานั่งคิดเรื่องแบบนี้นะครับ
อืม
เขาอยู่เขาคิดแต่ว่าหลุมนี้เขาจะเล่นยังไง หลุมนี้เขาจะเล่นยังไงกับอีกคนนึงคิดว่าคุณจะนอนตรงไหนวันนี้กินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต่างกันแล้วเพราะเวลาเราเดินทางออกไปแข่งแล้วมันมีแค่สี่วันใช่ไหม
เหมือน อืมอืม เดี๋ยวไม่ได้ อืม
เราต้องทำร่างกายของเราให้พร้อมที่สุด
อืม อืม
สภาพ mind mental อะไรก็ต้องพร้อมด้วยครับเพราะว่าถ้าพวกพวกตรงนี้มันดึงเราลงอะ
อืม
เวลาแข่งนะครับมันก็จะ
ก็ยิ่งแย่ ทุกอย่างมันจะแย่หมดเลย
มันก็จะมันจะคิดเยอะเหมือนผมแต่ก่อนผมก็เป็น
อืม
แต่พอผมหลุดตรงนี้ไปได้ มันก็จะก็จะเล่นง่ายขึ้นครับ
อืม เพราะฉะนั้นความพร้อมพวกนี้มันต้องมีให้พร้อมก่อนที่จะออกเดินทางไปแข่งด้วยซ้ำ
ใช่ครับเราต้องคำนวณไว้แล้วคือถ้าเราไม่ไหวจริงๆเราก็ไม่ต้องไป
อืม
เราก็อยู่ทำ ทำอย่างเงี้ยในเมืองไทยหาอะไรก็ไว้ก่อนหรือไม่ก็อาจจะโชคดีมีสปอนเซอร์ใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
แต่ถ้าเราคิดว่าเราไปแล้วเราเครียด ถ้างั้นแปลว่าคุณไม่พร้อม
อืม อืม ไปเมื่อพร้อม ไปเมื่อพร้อมแล้วทำให้มันดีที่สุดออกมาแข่งเกมกอล์ฟอย่างเดียว
ไปเมื่อพร้อมดีกว่าครับ ใช่ครับถ้าเกิดมันเป็นที่ผลงานของ result แล้วมันก็ถือว่าช่วยไม่ได้
อืม แน่นอนว่า step ของมันมีอยู่ ความพร้อมของตัวเองต้องเตรียมอยู่
ใช่ครับ
ออกไปนอกประเทศเมื่อไหร่ความพร้อมนี้ต้องมากขึ้นอีกเท่าหนึ่ง
ใช่ครับ
ยิ่งเวทีใหญ่ความพร้อมต้องใหญ่ขึ้นไปด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวคุณให้พร้อมก่อนที่ออกไป
ใช่ ใช่ครับ ท้อมีมีบ่อยครับพี่เทพ
บ่อยนี่คือการตกรอบหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นปัจจัยอื่น
ใช่ ใช่ครับก็เป็นช่วงที่เรียกว่า turn pro มาใหม่ๆแล้วกันครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ยังไม่มีสปอนเซอร์ก็ยังใช้ใช้เงินของพ่ออยู่
อืม
อะไรประมาณนั้นแล้วก็ออกไปเล่นเอเชียนทัวร์นี่แหละครับ
อืม
จน ได้การ์ดมา ด้วยด้วยแรงของเราเองแล้วก็ไปเล่นปีแรกก็ไม่ประสบความสำเร็จตกรอบถ้าเป็นส่วนใหญ่
อืม
ก็เหมือนกันนะครับ จบวันศุกร์โทรหาที่บ้านเปลี่ยน flight อะไรเงี้ย
เปลี่ยนไฟเพื่อ save cost ไม่ต้องอยู่แล้ว
เปลี่ยน flight ก็ไม่อยู่แล้วกลับบ้านอะไรเงี้ย
อืม อืม
จนตกบ่อยๆกลับมาเล่นไทยก็ยังตกเพราะความมั่นใจมันเสียไปครับ
อืม อืม
ก็เลย นั่นครับถึงจุดจุดที่ผมท้อมากช่วงนั้นที่สุดแล้วครับที่กลับมาจากเอเชียนทัวร์ปีแรกๆ
อืม
แล้วความมั่นใจหายกลับมาเล่นในไทย ทั้งๆที่รู้ว่าเราฝีมือในไทยก็
ไม่ได้แย่
ไม่ได้แย่ก็ยังกลับมาถึงขั้นวิกฤตว่า
อืม อืม
ตีไปก็ยังคิดไปถึงเรื่องตรงนั้นอยู่ครับ
อืม อืมอืมอืม
ว่าทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้อย่างนี้ก็ตกรอบในไทยซ้ำๆซ้ำๆอีก
อืม
จนไม่เหลืออะไรเลยครับ
อืม
ตรงนั้นก็ที่ท้อที่สุดแล้ว กลับมา reset ซ้อมใหม่แล้วก็ได้คุยกับ
อืม
คนผู้ใหญ่บางคนเรื่อง mental ขึ้นมา
ครับ อืม
ทำให้แบบ เออกลับมาทำให้มายมันตรงนั้นมันตัดออกไปได้ครับ
อืมอืม
ก็ทำผลงานดีในไทย
ครับ
นั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนก็คือมาได้สปอนเซอร์สิงห์ตอนนั้น
อืมอืม
ที่เขาเห็นถึงความตั้งใจครับ
อืมอืม
แล้วก็การที่ออกไปเล่นต่อต่อไปมันก็ง่ายขึ้น
อืมอืมอืม จุดต่อไปที่โปรไช้วางไว้ให้ตัวเองคืออะไรบ้างในอนาคต
เอ่ออนาคตอันใกล้ short term เลยก็คือถ้าเกิด ทัวร์เปิดก็จะว่าจะไป qualify ที่ Korn Ferry
Korn Ferry
ครับเป็นทัวร์ที่ผมไม่เคยไปนะครับแต่คิดว่า ในยุโรปเล่นมาแล้วในญี่ปุ่นเล่นมาแล้วอะไรเงี้ยอยากลอง ทวีปอื่นบ้างที่อเมริกา
ก็คือ มันคือทวีปสุดท้ายนะที่เป็นจุดมุ่งหมายของกอล์ฟ
มันคือใช่ครับก็ ได้ยินแต่ชื่อเสียงอะครับแต่ก็คือถ้ามีโอกาสเนี่ยครับ
ครับ
เราคิดว่าจะต้องทำให้ได้ก็คืออยากไปลอง
อืม
qualify ที่ Korn Ferry ดู
อืม
เพราะคิดว่าสนามที่นั่นมันน่าจะแตกต่างจากยุโรปตรงที่
ครับ
สภาพอากาศน่าจะดีกว่าแล้วที่อเมริกาก็เคยไปเล่นบ่อย
อืม
ใช่ไหมครับแล้วก็อีกอย่างคือมันเป็น Bomber Paradise ด้วยเราต้องใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์อย่างบางทีเล่นในญี่ปุ่นเล่นใน
อืมอืม ครับ
เอเชียสนามแคบมันอึดอัดนิดหน่อย
ไปไม่ได้
มันจะอึดอัดนิดหน่อยครับ
ไปอยากจะไปแต่ไปไม่ได้
อยากจะไปแต่ไปไม่ได้ครับก็เลยต้อง lay up ตามพวกเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อ๋อโอเคนี่คือบันไดขั้นต่อไปก่อนที่จะ
ใช่ครับ
step พี จี เอ Tour
ใช่ครับก็อยากจะลองไปดูว่า Korn Ferry บรรยากาศเป็นยังไงอะไรเงี้ยการที่เข้าไปนู่นต้องต้องทำยังไงบ้าง
ครับ อืมอืม อืมหวังว่าคุณจะโชคดีและประสบความสำเร็จในจุดมุ่งหมายของคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณสำหรับเรื่องราววันนี้ด้วยนะครับและนี่ทั้งหมดนะครับของช่วง Play Off ในสัปดาห์นี้ครับ
โอเคครับ